วันนี้อากาศดีมากเลยนะ มันก็ไม่ร้อนมาก เพราะว่าไอ้ฝนมันตกไปแล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ตกแล้ว มันก็อากาศดีแต่หญ้านี่ เดี๋ยวเงินออก วันพรุ่งนี้เนี่ย24ว่าจะซื้อยาฆ่าหญ้ามา มันเยอะ <laughs> ดูของฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะ ของลุงเลินเขาอะเขาใช้ยาฆ่าหญ้า เหลืองเลยสะใจมากเลย <laughs> นั่นน่ะ จะฉายไปดูนะเบื้องหลังนะตรงข้ามสวนเรานะ ดูไปเบื้องหลังนะ นะสวนตรงข้ามนะที่ ของเขาหญ้าสีเหลืองๆนะ นั่นน่ะ เหลืองๆนะ มันเจอต้องมาเจอยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวเราเนี่ยพรุ่งนี้เงินเดือนออกก็จะซื้อละ ให้น้องลูกจัดการ มันต้องเจอยาฆ่าหญ้าบ้างแล้วก็ตัดบ้างนี้แหละ นั่นแหละนะเขาใช้ยาฆ่าหญ้า เหลืองเลยนะสวนตรงข้ามเรา อันนั้นก็พวกชลประทานเข้ามา อาศัยพักอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นโรงสีเก่า เมื่อกี้นี่ไอ้ เคอรี่มาส่ง สั่งปลาส้มไว้ หนึ่งละเดี๋ยวไปดูกัน ตอนแรกอะ เราสั่งของ กำนันจุน มันก็อร่อยดีนะปลานวลจันทร์ เสร็จแล้วก็ลองเปลี่ยน ไม่รู้เปลี่ยนทำไม เป็นของทางโคราช อ๋อเรารู้ละที่เราเปลี่ยนเพราะว่า ดูใน Shopee อะ อยู่ใน Shopee แล้วมันมิลลิกรัมมันเยอะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาตะเพียนไร้ก้าง เดี๋ยวไปส่องดูกันเป็นยังไงบ้างปลาตะเพียนไร้ก้าง
น่าห่วงนะครับอาการค่อนข้างที่จะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของระบบ นะครับทั้งความดันแล้วก็ระบบการหายใจ
นายกทักษิณความดันเหรอ
แล้วก็มาอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลตำรวจโดยเอาไปรักษา
นี่มาในห้องครัวละ
เทศนะครับเอามาด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับใคร
เนี่ยปลาตะเพียนไร้ก้าง
โรงพยาบาล
เสร็จแล้วไอ้ท้องมันป่องมากเลยนะ
เป็นโรคที่ต้อง
เพราะว่าข้าวสองถ้วยน่ะ
รักษา
มันยัดอยู่ <laughs> ในท้องปลาตะเพียนน่ะ
ให้การรักษาไว้แบบไหนอย่างไรเพื่อแพทย์ที่ทำการรักษาคนใหม่นะครับจะได้
เนี่ย เดี๋ยวค่อยกินมื้อบ่ายแต่ของกำนันจุนน่ะปลานวลจันทร์โอ้โหมันอร่อยมาก
นะครับแล้วสิ่งที่
เราก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเลยนะก็เห็นว่ามิลลิกรัมมันเยอะ
ก็ชี้แจงนะ
ราคานี้80แต่อันนั้นราคา
ตำรวจไปอวยไปให้ความ
ของกำนันจูนเท่าไหร่นะลูกราคา
นายก
60เนาะ
สื่อถามเลยเมื่อคืนมาเนี่ยใส่กุญแจมือมาไหมใส่เครื่องพันธนาการมาไหม
ของกำนันจูน
นะครับ
มันตัวเดียวอะแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ข้าวอัดมาเต็มพุงอย่างนั้นนะ
ทางคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของระเบียบก็บังคับด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง
ไม่รู้มันก็คงอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ
ชนต่างๆนะครับที่ทาง ด้านของ
แต่เดี๋ยว เข้ามาลุ้นกับเงินดิจิตอลน่ะได้นายกคนใหม่ละ นายกเศรษฐาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ดีใจนะ อยากใช้เงินหมื่นดิจิตอลแล้วไม่รู้จะ ได้ใช้เปล่า <laughs> เดี๋ยวดูข่าวกัน อยากได้เงินดิจิตอล เปิดพัดลมก่อน ห่างไกลแค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีกลมนต์ดำ เอื้อมคว้ามือกำได้แต่ว่างมา มองเท้าขาวลอยเรียบลอย
เมื่อกี้แม่อัดแม่พูดชื่อสินค้าเปล่า
พูด
เอออย่าไปพูดเดี๋ยวมันฟ้อง ตัดออก
แม่ไม่ได้ดังอะไรลูก
เฮ้ย คนมาเห็น เพื่อผมเลย
เราก็ไม่ได้ว่าหลอกลวงเดี๋ยวเราต้องฟังดูอีกทีสิลูก เราบอกว่าพอดีมันไอ้มิลลิกรัมเยอะแต่มันมีข้าวเขาก็จะบอกสูตรเขามันก็ต้องใส่ข้าวไง ก็มันก็ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้ว่าของเขาหลอกลวงอะไรนี่ ไม่ได้ว่าหลอกลวงอะไรนี่
เออ ว่าหลอกลวง
ไม่ บอกว่ามันคนละสูตร ก็เดี๋ยวฟังดูสิลูก
เดี๋ยวงานเข้าไม่รู้ตัว
ไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่อะไรของเขาเพียงแต่ว่ามันคนละสูตรเราจะลองสูตรนี้ดู สูตรปลาตะเพียนไร้ก้างนะ
ถามแอมไหมว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ยไม่ได้ไปวางยาเขาไม่ได้ไปฆ่าเขาเนี่ย โกหกตั้งแต่แรกทำไม ที่ว่ามีญาติเขาถามมามีพี่เขาถามมาว่าเจอไหมอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
ตอนนั้นรู้สึกว่าเขา ตอนนั้นเห็นเขาตอบในกับสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมคะครั้งแรก
เปลือกแตงโมอย่าเพิ่งทิ้งนะคะทุกคน
จะดูเศรษฐานี่
กลับมาช่วงนี้
เฮ้ย น่าสนมาก โห น่า glow ไม่ไหว โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้า ให้ดูมีชีวิตชีวา
โอ้โห
ผิวดู glow อมชมพู rosy
โฆษณาเยอะจัง
โอเลโรสคอมเพล็กซ์
ไปก่อน ไปก่อนข้ามโฆษณาก่อน
กลับมาช่วงนี้ติดตามบรรยากาศหลังจากผลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับเราได้ทราบผลอย่างเป็นทางการแล้วว่าคุณเศรษฐาทวีสินได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ได้แล้ว จะติดตามข่าวเนี่ย จะอยากได้เงินดิจิตอลเนี่ย
ขั้นตอนหลังจากการโหวตเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนทางพิธีการนะครับ ทางด้านของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็จะจัดทำเอกสารให้กับท่านประธานรัฐสภานะครับ ลงนามเพื่อกราบบังคมทูล แล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยแล้วครับ
โปรดเกล้าแล้ว
ท่านผู้ชมครับ คุณคัมภีร์สิทธากรโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรแถลงนะครับว่า
แล้วเงินดิจิตอลล่ะ จะได้ไหมเนี่ย
หลังจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวานนี้ลงมติให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
อยากได้
30 ของประเทศไทย ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดทำเอกสารให้ท่านประธานสภานะครับประธานรัฐสภาลงนามเพื่อกราบบังคมทูลถึงผลการเลือกนายกรัฐมนตรี
นั่งลุ้นอยู่เนี่ย
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้หนังสือยังมาไม่ถึง โดยวันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าไปรับหนังสือแนะนำและนำหนังสือไปสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
โอ้ โปรดเกล้าแล้ว
เพื่อประทับตราพระราชลัญจกร 5 ดวง และนำกลับมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ก่อนจะนำพระบรมราชโองการโปรดเกล้า